ไม่มีใครจะเอามึงหรอกจ้า อย่าไปเพ้อเจ้อนะคะ ใช่ ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
และสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟน เตรียม PowerPoint ไป brief พระแม่กันเลยค่ะ สิงห์ออนไลน์พามู พาทุกคนไปตะลุยหาความรัก เอ้ย ไปมูขอความรักที่ตึกเกสร ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับคนโสดเลยก็ว่าได้ เพราะจากกระแส itold พระแม่ลักษมี About You ทำให้ทุกคนเนี่ยพากันมาขอคู่ที่นี่เยอะมาก การเดินทางก็สะดวกสบาย ลงจาก บี ที เอส เข้าไปที่ตึกเกสร กดลิฟต์ไปที่ชั้น สี่ ได้เลย แค่มาที่เนี่ยก็มีโอกาสสละโสดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่อะคนโสดเขามาไหว้กัน มันก็ต้องมีคนอยากได้คนแบบเราเป็นแฟนบ้างแหละ พระแม่ลักษมีเป็นชายาของพระนารายณ์มักปรากฏในรูปหญิงงาม สีกายเป็นสีทอง พร้อมกับชุดสีแดง สีเหลือง หรือว่าสีชมพู บางทีเนี่ยก็ยืนหรือว่านั่งอยู่บนดอกบัว ถือดอกบัวสวยๆ เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์เลย ใครที่บูชาและศรัทธาพระองค์ ก็มักจะเชื่อว่าพระองค์แม่เนี่ยจะประทานพรให้ในทุกๆอย่างเลย ทั้งด้านความสำเร็จในการทำธุรกิจ การเจรจา การทำมาค้าขาย และแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปัจจัยสี่แต่ความรักเนี่ยมันก็ช่วยให้ชีวิตเนี่ยมีแรงเดินต่อได้นะคะพระแม่ ปกติแล้ว ชาวฮินดูนิยมไหว้พระแม่ลักษมีในวันศุกร์และควรใส่เสื้อสีชมพู เพราะพระแม่เนี่ยชอบสีชมพู และแน่นอนว่าของสีชมพูที่เรานำมาไหว้ในวันนี้คือสิงห์พิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูถูกใจพระแม่แน่นอน พร้อมกับความสดชื่นจากสตรอเบอรี่และผลไม้รวม ที่ดื่มแล้วสดชื่น พร้อมสละโสดเลย หาซื้อได้ง่ายๆ เพียงสั่งผ่าน Singha Online สั่งได้ทุกที่ส่งฟรีถึงบ้าน แค่นี้ก็มีเครื่องดื่มอร่อยอร่อยเอาไว้ดื่มที่บ้าน แถมยังสามารถนำไปไหว้พระแม่ลักษมีกันได้เช่นกัน หลังจากถวายของแล้ว การสวดบูชาให้สวดถึงองค์พระพิฆเนศก่อน บทไหนก็ได้นะ หลังจากนั้นให้สวดถึงพระแม่ตามป้ายที่หน้าแท่นองค์พระแม่ได้เลย และอีกจุดที่สำคัญหลังสวดถึงพระแม่แล้ว ให้พูดคุยกับพระแม่ เช่น ให้เราแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร แล้วก็ต้องการปรึกษาพระแม่เรื่องอะไร เหมือนเราเนี่ยพูดคุยกับผู้ใหญ่เลย และต้องขอพรอย่างละเอียด ระบุให้ชัดเจนครบทุกอย่าง อย่างเช่น ถ้าเรามามูขอแฟนก็ให้บอกนิสัยบอกสเปค หน้าตาลักษณะ คือจริงๆ ก็ควรทำ PowerPoint มา present ให้พระแม่เลย จะเลิศที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือต้องลงมือปฏิบัติ ปัดองค์ปัดแอป ออกไปเที่ยว ออกไปเจอคนหน่อย ถ้าเกิดว่าอยู่แต่บ้านเนี่ย พระแม่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเรายังไงเหมือนกันเนาะ